ที่สเปนพบว่าตอนนี้เดือดร้อนเป็นวงกว้างจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนักทำให้เกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่นะครับซึ่งจากภาพในบางจังหวะเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่ามีโต๊ะและก็มีเก้าอี้จากร้านอาหารที่ก็ลอยไปตามกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวครับ นี่แหละครับถ้าเกิดว่าสังเกตดูให้ดีจะเห็นนะครับว่าในภาพเนี่ยคือจะมีเก้าอี้แล้วก็มีโต๊ะนะครับที่ไหลไปตามกระแสน้ำนะครับซึ่งทางด้านของสำนักงานอุตุนิยมวิทยาแห่งชาติของสเปนล่าสุดเนี่ยได้ออกมาประกาศเตือนภัยอากาศที่รุนแรงนะครับในวันศุกร์และวันเสาร์ที่ผ่านมาหลังจากที่พบว่าเกิดฝนตกหนักและมีน้ำท่วมครั้งใหญ่โดยจากภาพเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าเราจะเห็นว่ามีกระแสน้ำที่ไหลรุนแรงแล้วก็พัดเอาโต๊ะและเก้าอี้เนี่ยลอยไปตามน้ำนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่เมืองลาอเมดยาเดมาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงเวลา2สัปดาห์หลังจากเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ในพื้นที่ทางภาคกลางของประเทศครับ ภาพจากคลิปวิดีโอคนที่ถ่ายเอาไว้เราก็จะเห็นนะครับว่ากระแสน้ำที่ไหลรุนแรงไปตามถนนสายหนึ่งซึ่งสองข้างเนี่ยจะเต็มไปด้วยร้านอาหารส่งผลครับทำให้โต๊ะเก้าอี้เฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่วางอยู่นอกร้านค้าก็ถูกกระแสน้ำพัดไปนะครับ ทางนี้หลายพื้นที่ของสเปนตอนนี้เดือดร้อนเป็นวงกว้างจากสภาพอากาศที่เลวร้ายในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นภาวะฝนตกหนักและคลื่นความร้อนที่พัดถล่มอย่างรุนแรงนะครับ มาต่อกันที่ฝรั่งเศสกันบ้างนะครับซึ่งก็คล้ายๆกันครับคือเกิดฝนตกหนักส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมทางภาคใต้ของฝรั่งเศสนะครับซึ่งล่าสุดปรากฏว่าทางด้านของสำนักงานอุตุนิยมวิทยาแห่งชาติของฝรั่งเศสได้ออกมาประกาศเตือนภัยอากาศรุนแรงหลายพื้นที่ของประเทศซึ่งก็รวมไปถึงจังหวัดเอโรทางภาคใต้ของประเทศโดยเหตุการณ์ฝนตกหนักน้ำท่วมนี้ก็มีการบันทึกภาพเป็นคลิปวิดีโอเอาไว้เราก็จะเห็นนะครับว่ามีถนนหลายสายถูกน้ำท่วมในเมืองแซงมาเตงเดอลองเดรในจังหวัดเอโรในวันเสาร์ตามวันและเวลาท้องถิ่นนะครับโดยพบว่าจะมีเจ้าหน้าที่ป้องกันภัยฉุกเฉินอยู่ในที่เกิดเหตุอีกด้วย ทั้งนี้นะครับจากข้อมูลพบว่ายุโรปเองตอนนี้ก็ต้องเจอกับปัญหาอากาศที่รุนแรงสุดขั้วในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้ซึ่งก็รวมไปถึงทั้งฝนตกหนักและคลื่นความร้อนอีกด้วยครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม TNN News ข่าวเช้า อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเตือน กดไลค์ กดแชร์ ผ่านทุกช่องทางออนไลน์ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดการรับชมข่าวสารและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายครับ